สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีพ่อ FC แม่ FC พี่ FC ทุกๆท่านค่ะ มาดูสองแม่ลูกนะคะ มาอาบน้ำนะคะ สองแม่ลูกมาอาบน้ำกันบรรยากาศร้อนค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศร้อนนะคะ เด็กน้อยวาเลนไทน์มุดน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะคะแม่แม่จ๋า ตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยนะคะ น้ำมูลก็ลดเยอะแล้วนะคะนี่ค่ะเริ่มเห็นฝั่งแล้ว เริ่มเห็นเป็นถนนแล้วนะคะ อันนี้เป็นสระใหญ่ก็เริ่มแบบ ลดลงเยอะแล้วนะคะ นี่นะคะลดลงเยอะแล้ว เดี๋ยวไปดูน้องวาเลนไทน์ใกล้ๆกันเนาะ วาเลนไทน์สนุกใหญ่เลยนะลูกเนาะ สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลยค่ะ ขออาบนานๆหน่อยนะ เพราะว่าร้อนเหลือเกินวันนี้ อ่ะถูถูถูให้พ่อถูให้ ถูถูถู ให้พ่อถูให้ค่ะถูถูถู โอ้โหสองแม่ลูกสนุกกันใหญ่เลย อ้าวอาบน้ำมาแม่ดารุ่งมุดเลยแม่ดารุ่งมุดเลย มุดเลยจ้ามุดเลย เย็นสบายเย็นสบาย
นอนลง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  นอนลงเร็ว
นอนลงนอนลง
นอนลง เออนั่นแหละถูกต้องนอนลงเลยค่ะ โอ้เก่ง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 เออเก่งอ่ะนอนลง นอนลงเออนั่นแหละนั่นแหละ
นอนลงแช่น้ำก่อนมันร้อน
นอนเออ
มุดมุดมุด เอาหัวมุดเลย เอาหัวมุดเลยแม่นะรุ่งมุดเลย เออมุดเลยแม่นะรุ่งจะได้เย็นมุดเลย จะได้เย็นสบาย อ่ะมุดมุดมุด
นอนลงไปนะเยอะ นอนลง นอนลงเร็วนอนลงนอนลง
วันท้ายก็ชอบไปก่อกวนแม่
นอนลง
เออมุดมุดเออ โอ้โหมุดเออมุดจะได้เย็นเออ ล้างหน้าล้างตาให้แม่ดาวรุ่งหน่อย ล้างขี้ตาออกให้หน่อย ต้องล้างทำความสะอาดค่ะให้ทุกวันค่ะทั้งแม่และลูกเลยนะคะ เพราะว่านอนทับขี้ตัวเอง
ลงครับลง ลง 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 ลง
เจ็บลงเจ็บลง เจ็บลงเจ็บลงโอ้โหส่งแม่ลูก ลอยคอค่ะลอยคอ สนุกใหญ่เลยค่ะส่งแม่ลูกเอ้ยเหอ
พอพอ
ถูหลังให้แม่แล้วเด็กน้อย โอ้โหถูหลังให้แม่ค่ะถูหลังให้แม่ <laughs>
ลง ท่านแล้วอยู่ไหม นอนลงในปัญญาสิดูขี้ไข่ให้จะได้งามๆ เออ
คุณแม่คุณแม่นอนลงให้พ่อพลถูให้ ถูหัวให้แม่ถูหัวให้แม่วาเลนไทน์ ถูหัวให้แม่ลูก
อะไรจะไปเลยพอไม่เอาบ่ เดี๋ยวนี่ไปไหนเถอะ อาบน้ำก่อน ไอ้กินไหนเออไหน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหอาบน้ำเสร็จสะอาดสะอ้านจังเลย โอ้ยสะอาดแล้วจะมาเล่นโคลนแล้วลูก จะมาเล่นโคลนเหรอเนี่ย อาบน้ำสะอาดแล้วอย่ามาเล่นโคลนเลย โอ้ อาบน้ำเสร็จก่อนอาบน้ำก่อนไม่จะเล่นโคลนไม่ได้ มาชอบอยู่ตรงนี้จังเลยเด็กน้อย เด็กน้อยชอบมากิน ใบมะพร้าวค่ะดูสิคะ ดูสิคะ
มา
ไปหาพ่อ
มาเออ
นู่นนู่นแม่ไปแล้ว วิว <laughs> วิว
มา โอ้ยไม่เอ้ยจะแน่แน่เฮ้ยเอ๊ะอันนี้เลยลูก มาเร็ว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 น้ำปักเลย โอ้เวลาไม่ไรเนาะ บายบาย
เอาวิ่ง เอาวิ่งตามแม่
มาได้จ้า
เอาวิ่งตามแม่วิ่งตามแม่ ไปถูต้นไม้ก่อน ถูต้นไม้ก่อนนะ
กินโคโค่นัทก่อน
เอาก็ไม่เอา
ไม่กิน แห้งแล้ว
ไปแล้วค่ะตามกันไปแล้วค่ะ ตามกันไปแล้ว อยู่ร่มก่อนอยู่ร่มก่อน อยู่ร่มก่อน อยู่ร่มกันก่อนนะคะสองแม่ลูกนะคะ อาบน้ำมาต้องได้ถูตัวก่อนค่ะโน่น เต็มที่ด้วยการสปา เอาดินปะแป้งค่ะ ปะแป้งให้เย็นสบาย บองรถมูบอง แม่ดาวรุ่งนี้ได้ยินเสียงรถ ต้องหันหน้าเข้าหารถอย่างเดียวเลย
โอ้ยกินห้าเยอะ
เห็นรถมาไม่ได้ค่ะกลัว แม่ดาวรุ่งกลัวรถ กลัวรถที่สุด ขอถูก่อนครับผมขอถูก่อน ทั้งสองคนเลยค่ะ ดูค่ะเออหืออาบน้ำมาหล่อๆมาปะแป้ง เต็มตัวเลย เออโอ้โหแม่ดาวรุ่ง โอ้โหวาเลนไทน์ โอ้โห วาเลนไทน์ก็เต็มที่ โอ้โห โอ้ อะนอนลงนอนลง แล้วหนูไม่นอนลงแล้ว ฮะจะไปไหนหาพ่อ จะไปลงน้ำอีกบ่ ฮะ
ไปไหนกันนี่
จะชวนกันไปลงน้ำอีกบ่
ไม่ไปหรอกอาบแล้ว เดี๋ยวไม่สบายไปถูก่อนไปขัดขี้ใครหน่อยมาแล้วมา ไปถูขี้ใครหน่อยมันได้สวยๆไง มา ได้สวยๆงามๆไหมลูก เอาทายมาเร็วเร็ว
เห็นรถมาก็หันหน้าใส่รถอย่างเดียวเลยแม่ดาวรุ่งค่ะ เต็มที่เลยค่ะ ทั้งแม่และลูก
อ๋อ ต้องกดปัก ลูกเจ้าเขาไปเลยไปใส่ดอกมาวันนี้
กลัวลูกชายไปก่อน
โอ้ยนะ
ค่ะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
มาการได้ป่ะ ฮะการได้
กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ
ฮะ การได้ป่ะ
การุย
การ
ที่ตายโอลูก แต่มาปานมันต่อ วาง ถูกยังต่อไป ดูแต่ต่อจบแล้วก็ทุ่งไม้นะบ้านนี้ บ้านรื้อคือแต่รื้อแต่ซ้ายมองว่า แต่จะจบลูคือแต่จะบองทาตี แต่มันจบลูกีกัดลูกี ลูกบองเลยเต้ลูกบองนี่เงียบฮาเต้
ครับ
ดูถูถูถูอ่ะถูถูถู ถูให้หายคันไปเลย โอ้โห อ่ะถูถูถู ทั้งสองแม่ลูกถูถูถูให้หายคันไปเลยนะ โอ้โห ดูเด็กน้อยวาเลนไทน์ถูถูถูค่ะ
ถ้าใครมันงามอยากได้ของงามเนาะ
ถูถูถู
ภรรยาเจ้ามาอยู่น้ำเจ้าบ่
อ่ะถูถูถูเลย
แม่บ้านหยุดเสาร์อาทิตย์เหรอ พอดีเลยเนาะ กำลังอั้นกำลังอั้น
คันคันคันค่ะคันคันคัน ผมขอถูหน่อย ผมขอถูหน่อยคร้ั
คือหูใจแท เนาะภรรยาเขาเนี่ยเนาะ
บ
เป็นแม่สิโอ้สุดยอดสุดยอด
ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ